นี่เห็นไหมด้านหลังมันเป็นไงครับ texture นะครับเป็นไงครับอย่างนี้หลงเลยนะครับหลงเลยนะครับมีคนเช่าแน่นอนสำหรับผมผมก็เช่ามาแล้วนะครับองค์นี้นะฮะเพื่ออะไรเช่ามาให้กับเพื่อนได้ดูกันหน้านะครับแบบนี้นะฮะคือเป็นพระที่ ไม่แท้นะครับบอกเลยว่าไม่แท้นะครับเห็นไหมอย่างนี้นะอย่างนี้คือไม่แท้นะเพื่อนนะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอธิบายฟังว่าทำไมไม่แท้นะครับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ดูครับสี นะครับเห็นไหม เห็นไหมเวลาเขาแต่งรูปมาเป็นไงครับกับองค์จริงเป็นไง คนละอย่างไหม อ่าผมอะตอนแรกอะเช่ามาเนี่ยผมกะบอกเฮ้ยเดี๋ยวนะครับมีพี่นะครับเขาจะมาแบ่งไปผมบอกพี่เขาเลยนะครับตรงนี้เลยไลฟ์สดเนี่ยแหละว่าองค์นี้เก๊พี่ผมแบ่งให้พี่ไม่ได้ละบอกเลยว่าองค์นี้นะครับเก๊เลย เห็นป่ะ ความพิเศษขององค์พระที่เรามีองค์ครูนะครับแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราอะนะครับได้หาพระที่ถึงยุคและนะครับไม่โดนนะครับพระเก๊หรือเลียนแบบหรือพระไม่ถึงยุคก็แล้วแต่นะครับโดยเราจะรู้โดยอัตโนมัติเองนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเนื้อแท้ผมถึงบอกว่าต่อให้นะครับยุคของนะครับพระสมเด็จโตนะครับยุคไหนยุคนั้นนะครับคือจะเป็นพิมพ์ไหนก็ช่าง นะครับจะเป็นพิมพ์อะไรก็ช่างแต่เนื้อหาเขาจะเป็นยุคเดียวกันเลยนะครับเขาจะไม่ผิดเพี้ยนกันเลยนะครับเห็นไหมขนาดสององค์คนละพิมพ์นะนะครับแต่นะครับคนละโซนเนี่ยนะครับแต่เนื้อหาเนี่ยนะครับเขาจะเหมือนเหมือนกัน เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมลักษณะดูมีความคล้ายคลึงกัน สวัสดีครับผมอลังพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์นะครับช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับเราก็มาเจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ส่วนมากจะเป็นจันทร์พุธศุกร์นะครับประมาณช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับที่เราจะมาเจอเจอกันกับนานาสาระกับพระสมเด็จนะครับวันนี้นะครับก็นะฮะได้เข้ามาแล้วนะครับช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งก็ นำพระมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีทีเด็ดแล้วก็เซอร์ไพรส์เพื่อนๆด้วยนะครับโอเคเนาะนะครับใครเข้ามาแล้วนะนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเดี๋ยวนะรอเพื่อนๆก่อนนะครับเพื่อนๆยังไม่เข้ามากันเลย รอสักครู่นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ผมจะอธิบายนะครับว่าเวลาเราเช่าหาอะไรเนี่ยนะครับจะต้อง ดูกันดีๆเลยนะครับบอกได้เลยนะนะครับช่วงนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเริ่มนะครับมีของที่ไม่ถึงยุคมาด้วยนะฮะและอีกอย่างคือเราต้องนะครับเข้าใจด้วยนะฮะ คือผมไปเช่ามาเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยจริงๆเช่ามาหลายองค์นะฮะแต่ทีเนี้ยเอาองค์ที่ผมคิดว่าเพื่อนดูง่ายนะครับกับดูไม่ง่ายเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเฉลยนะสามองค์นี้นะฮะสามองค์นี้นะครับสามองค์นี้นะครับเป็นองค์ไหนบ้างและมีแท้กี่องค์นะครับบอกได้เลยนะครับมีแท้กี่องค์นะครับเพราะว่า เราต้องเข้าใจก่อนนะฮะ มีแท้กี่องค์ด้วยนะไม่ใช่ว่าแท้หมดนะเพราะว่าผมเช่ามาเนี่ยคือผมอยากให้เพื่อนได้ดูกันนะครับว่าเวลาเราเช่าหามาเนี่ยนะครับมันจะต้องดูลักษณะนะครับแล้วก็ความแตกต่างและรายละเอียดให้มากที่สุดนะครับเราต้องเข้าใจนะครับเนื้อหาทุกๆอย่างก่อนนะฮะรอสักครู่นะนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ารอเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆได้เข้ามาก่อนเนาะนะฮะ จะได้ทีเดียวเลยเดี๋ยวผมจะเฉลยด้วยนะฮะวันนี้ คือผมเห็นนะครับหลายๆกลุ่มนะครับและหลายๆคนเนี่ยนะครับที่เขาเอาพระมาให้ผมดูหลังบ้านเนี่ย ผมก็ต้องบอกไปนะครับว่าองค์ไหนถึงยุคองค์ไหนไม่ถึงยุคองค์ไหนเก๊อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรคือเราจะต้องนะครับดูตามความเป็นจริงนะครับที่ผมได้ศึกษามาส่วนตัวผมเลยนะจะเป็นอย่างนั้นคือต้องศึกษามาให้ถ่องแท้ก่อนนะครับอย่างเช่นผมจะพิจารณาเรื่องของเนื้อหาอย่างเดียวก็ พิจารณาของเรื่องเนื้อหาอย่างเดียวเลยนะฮะผมจะไม่ไปแบบอ่าเขาเรียกโครงสร้างพิมพ์ก่อนไม่ไม่ไม่นะครับเราต้องจดจำเรื่องของเนื้อหาก่อน เพราะว่าเนื้อหาจริงๆแล้วนะฮะ มันเป็นเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับตำราเก่าๆเลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะไม่บอกว่าเป็นพิมพ์อะไรแต่เขาจะบอกว่าเฮ้ยเนื้อหาแบบนี้นะครับคือถึงยุคนะอะไรประมาณนี้นะครับเป็นอย่างนั้นเนาะนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวให้ส่องก่อน เดี๋ยวให้เพื่อนได้ส่องก่อนโอเคองค์นี้ถึงยุคไหมแท้ไหมนี่ให้ดูก่อนเนาะนะครับโอเค อ่ามาดูก่อนองค์นี้ถึงยุคไหม แท้หรือเปล่านะฮะนี่ต้องดูก่อนเนาะนะครับแบบนี้นะฮะ คือต้องให้ดูหลายๆอย่างนะครับหลายๆ สภาพนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจดจำไม่ได้บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ต้องค่อยๆพิจารณานะนะฮะต้องค่อยๆพิจารณาให้ได้ นี่ยิ่งของกรุวัดอินนะครับตอนนี้นะเพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับผมบอกเลยว่าที่ผมย้ำเสมอเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยอ่าไม่ต้องมาเช่าพระผมก็ได้นะครับเพียงแต่ว่า ต้องให้ดูว่าแบบไหนถึงยุคแบบไหนไม่ถึงยุคนะครับเป็นแบบนั้นนะนะครับโอเคนะฮะ มาเริ่มกันได้นะครับนี่นะฮะแป๊บหนึ่งนะ โอเค ทีนี้ ประเด็นมีอยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรให้ดูอะไรแป๊บหนึ่งนี่ เวลาผมเช่ามาผมเช่าองค์นี้มา อ่าเพื่อนๆเห็นในรูปไหม เพื่อนๆเห็นในรูปไหม นี่เห็นในรูปไหมสวยไหม สวยไหม เวลาเขาจะนะครับในการแต่งรูปแต่งสีเนี่ยนะฮะ เพื่อนๆต้องดูดีๆระหว่างในรูปกับองค์จริงนะครับค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะแต่ถ้าดูในรูปอย่างเงี้ยนะครับสวยใช่ไหมนะครับโอเคนะอ่ามาดูด้านหลังนะครับ นี่องค์นี้นี่เห็นไหมด้านหลังมันเป็นไงครับ texture นะครับเป็นไงครับอย่างนี้หลงเลยนะครับหลงเลยนะครับมีคนเช่าแน่นอนสำหรับผมผมก็เช่ามาแล้วนะครับองค์นี้นะฮะเพื่ออะไรเช่ามาให้กับเพื่อนได้ดูกันหน้านะครับแบบนี้นะฮะคือเป็นพระที่ ไม่แท้นะครับบอกเลยว่าไม่แท้นะครับเห็นไหมอย่างนี้นะอย่างนี้คือไม่แท้นะเพื่อนนะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอธิบายฟังว่าทำไมไม่แท้นะครับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง คืออย่างนี้ พอเพื่อนเห็นแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นองค์จริงแบบนี้ นี่องค์จริงแบบนี้นะครับนี่องค์จริงอย่างนี้นะนะครับทีนี้เวลาองค์จริงเนี่ยนะครับกับในรูปเนี่ย เพื่อนๆดูดีๆนะนะครับคนละเรื่องคนละอย่างนะครับคนละเรื่องคนละอย่างเลยดูครับสี นะครับเห็นไหม เห็นไหมเวลาเขาแต่งรูปมาเป็นไงครับกับองค์จริงเป็นไง คนละอย่างไหม นี่ครับนี่คือพระเก๊นะนะครับองค์เนี้ย เป็นกรุวัดอินนะครับแต่นะครับเป็นพระเลียนแบบนะครับเก๊นะกรุวัดอินนะครับพิมพ์ขุนแผนนะครับไข่อ่าไข่ผ่าซีกนะฮะ อ่าไข่ผ่าครึ่งซีกนะนี่องค์นี้นะนะครับ ผมต้องบอกว่าเวลาเช่าหาเนี่ยนะครับเราต้องดูดีๆก่อนสมมติว่าเราดูเนี่ยนะครับเราคิดว่าเฮ้ยยังไงอ่ะนะครับองค์นี้นะครับ แท้แน่นอนนะครับใครๆก็ดูแท้นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วเขาเรียกว่ามูลค่าไม่สูงผมก็เลยเช่ามาพอเช่ามาเนี่ยนะครับองค์นี้นะครับเป็นกรุวัดอินถูกไหมแต่องค์นี้ไม่แท้นะ บอกเลยนะครับไม่แท้นะ โอเคไหมนะครับอย่างเงี้ยสีสันอย่างเงี้ยเวลาเราเช่าออนไลน์มาเราชอบแบบนี้เพราะเขาต้องแต่ง นะครับแต่งรูปเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นว่านะครับเวลาเรานะครับอ่าเห็นปุ๊บเฮ้ย มันแท้ว่ะเนื้อแท้อย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ย นะครับอย่างเงี้ยเราผิดพลาดเลย นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเรามาเจอองค์จริงนะครับแบบนี้นะครับนี่องค์จริงแบบนี้นะครับนี่คือเก๊เลยนะครับ พิมพ์ขุนแผนนะครับของกรุวัดอินเนี่ยนะครับแบบนี้คือเก๊เลยนะ นะครับเก๊เลยนะครับแต่ใครไม่เชื่อว่าเก๊นะครับมาเช่าผมได้นะครับผมเช่ามาไม่แพงนะครับผมจะได้ให้เพื่อนๆดูว่าเก๊แบบนี้เป็นยังไง อันนี้เขาเรียกว่าเก๊แบบดีหน่อยนะฮะเก๊แบบดีหน่อยนะครับอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือรูปที่เขาส่งมานะครับแล้วผมก็เช่ามาผมคิดว่าแบบนี้โอเคละนะครับแต่จริงไม่นะฮะดูด้านหลัง ด้านหลัง texture เขาจะสวยถูกไหมนะครับถ้าเป็นกรุวัดอินคุมอ่าพิมพ์ขุนแผนไข่ผ่าซีกเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเราดูอย่างเงี้ยดูแท้เลยนะครับในในรูปนะนะครับแต่ถ้าดูรูปจริงๆนะครับดูรูปจริงๆนี่ นะครับอย่างเงี้ยเก๊เลยนะครับเห็นไหมเก๊เลยนะครับ นี่เห็นไหม อ่าผมอะตอนแรกอะเช่ามาเนี่ยผมกะแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะครับมีพี่นะครับเขาจะมาแบ่งไปผมบอกพี่เขาเลยนะครับตรงนี้เลยไลฟ์สดเนี่ยแหละว่าองค์นี้เก๊พี่ผมแบ่งให้พี่ไม่ได้ละ บอกเลยว่าองค์นี้นะครับเก๊เลย เห็นป่ะ เพราะอะไรคือ ถ้าพระผ่านตามาเนี่ยผมแกะกล่องมาเนี่ยองค์นี้ผมแกะกล่องมาปุ๊บผมดูแล้วทำแม่งทำแม่งเลยนะครับทีเด็ดวันนี้เลยคือองค์นี้แหละ คือดูแล้วทำแม่งทำแม่งเลยคือ ไม่ใช่อ่ะเพราะว่าอะไรคือเนื้อหามันไม่ได้นะครับเห็นป่ะถ้ามาเทียบอ่ะสมมติว่า เทียบกับไอเนี้ยนะครับผมจะเทียบกลับไปกลับมาเนี่ยให้เพื่อนได้ดูก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้นะเวลาเราเช่าหากรุวัดอินเนี่ยต้องดูดีๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม ในรูปดูดีนะครับแต่องค์จริงเนี่ยเห็นไหมคือถ้าผิวอย่างเงี้ยนะครับคือเป็นเนื้อของการเก๊เลียนแบบเลยนะฮะแบบนี้เลยนะฮะเห็นไหมอันนี้คือในรูปที่เขาส่งให้ผมมาผมก็เลยเช่ามาเลยนะครับแต่เวลาผมเปิดดูปุ๊บโอ้โหอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยคือตาสว่างโล่เลยคือไม่แท้เลยเห็นไหมพอไม่แท้เนี่ยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าบอกพี่เขาเลยเนี่ยพี่เขาดูไลฟ์อยู่เชื่อผมไหมนะครับที่ผมบอกเฮ้ยพิมพ์ขุนแผนเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าสีอย่างนี้นะ texture อย่างนี้นะเพื่อนนะดูดีๆนะอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปผมบ่อยๆนะเพื่อนๆจะรู้เลยว่าแบบเนี้ยคือไม่แท้แน่นอนนะครับเพราะอะไรหนึ่งสีสองคือความกระด้าง สามคืออะไรดูความแห้งกระด้างมากๆเห็นไหมนะครับเป็นอย่างนี้ เขาเลี่ยมเก่าเนี่ยไม่ใช่เลี่ยมเก่านะอันนี้คือพลาสติกที่เขาทำเก่ามา เห็นไหมเพื่อนๆอย่าไปดูนะเวลาเห็นกรอบเก่าๆอ่ะนะครับแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยกรอบสแตนเลสเก่าเลี่ยมเก่านะครับแบบเนี้ยนะฮะอันนี้คือเขาเลี่ยมใหม่มานะครับและด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือ เป็น texture ที่เลียนแบบมาเนียนๆที่สุดนะครับองค์นี้นะ บอกเลยว่าไม่แท้นะกรุวัดอินต้องดูดีๆผมย้ำเสมอเลยเวลาเราเช่าหากันเนี่ย อ่าผมบอกเลยว่าเช่าหามาปออ่าสมมุติว่าเช่าหามาเนี่ยนะครับสิบองค์นะครับเก๋เลยสิบองค์นะครับอาจจะเจอพระแท้สักหนึ่งองค์นะครับเราก็ต้องดูดีๆนะฮะเพราะอะไร คือ ผมจะพูดว่าเวลาเราดูการเลี่ยมเนี่ยเลี่ยมเดี๋ยวนี้นะ เลี่ยมเก่ามาจะเป็นสแตนเลสเป็นเงินก็แล้วแต่นะเพื่อนอย่าไปดูที่ว่าเลี่ยมเก่านะเพราะอะไรเมื่อดูสังเกตว่าเวลาเลี่ยมเก่าอ่ะถ้าไม่ได้แกะนะครับด้านหลังเนี่ยสมมติด้านหลังนะสมมติด้านหลังของเวลาของเลี่ยมเก่าเนี่ยเขาจะไม่มีรอยแกะแงะ งัดออกมาเลยนะครับเขาจะเรียบสนิทแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับมีรอยแกะขึ้นมาเราสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าองค์นั้นโดนสวมมานะครับเอาเลี่ยมเก่ามาสวมกับเขาเรียกพระไม่แท้เข้าไปนะครับอันนี้คือต้องสังเกตก่อนผมถึงบอกว่าให้ดูเฉพาะแค่เนื้อองค์พระอย่างเดียวเนื้อองค์พระคือจะตอบโจทย์เราได้ดีที่สุดนะครับถูกไหมอย่างนี้คือจบละนะครับเนี่ยพี่อ่าพี่เขาดูอยู่ผมบอกเลยว่าแบ่งพี่ไม่ได้แล้วพี่เพราะองค์นี้เก๊แล้วนะครับผมก็รับไปเต็มๆเลยองค์นี้นะฮะทีนี้ เวลาเราดูว่าเอ้ยแล้วเวลาแบบนี้เนื้อแท้จริงๆแล้วเป็นอย่างไงนะครับผมจะให้ดูแบบนี้นะครับอันนี้คือพิมพ์ขุนแผนปกติคือเนื้อต้องเป็นอย่างนี้ นี่คือของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับองค์ถึงยุคจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ส่องดูนะครับอย่างนี้ texture เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือผิวพรรณวรรณะของพระแท้ ที่ถึงยุคหลวงพ่อโตนะครับเอาแบบนี้นะ เห็นไหมนะครับเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ยิ่งสีน้ำตาลเนี่ยนะครับเห็นไหมด้านหลังเราเคี้ยวอย่างเงี้ยเป็นสีน้ำตาลถูกปะแต่ถ้าสีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับเราจะต้องเห็นแบบนี้นะครับ texture อย่างนี้ความหนึบความนุ่ม อ่าให้ดูไว้พระแท้เป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราเจอเก๊นะครับสมมติว่าเก๊เนี่ยด้านหลังเนี่ยนะครับอันนี้คือเก๊นะดูด้านหลังนะดูดีๆนะนะครับ เป็นไงครับ เขาจะกระด้างเห็นไหมนะครับแล้วก็เห็นไหมทำสีผิวมาเนี่ยให้เกือบเหมือน นะครับ เพราะอะไรด้านหน้าเนี่ย เวลาด้านหน้าเราดูไม่แท้แล้วด้านหลังเนี่ยเขาก็จะดูแบบไม่เนียนอยู่แล้วนะครับต้องมีด้านใดด้านหนึ่งนะครับเป็นข้อพิรุธในการดูพระนะครับว่าถ้าด้านหน้าไม่แท้เนี่ยด้านหลังก็ไม่ต้องถามละนะครับพระแท้ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบทุกด้านนะครับต้องบอกงั้นนะอย่างเงี้ยนะครับนี่อย่างเลี่ยมเนี่ยคือเป็นเลี่ยมสมัยโบราณหมายถึงว่าเป็นลักษณะนะแต่จริงๆแล้วเป็นพลาสติกใหม่ เออเป็นพลาสติกใหม่นะครับแบบนี้นะโอเคทีนี้เวลาให้ดูว่าถ้าเป็นเนื้อองค์พระนะครับจริงๆนะครับที่เราเห็นต้องเป็นแบบนี้ครับนี่คือของแท้นี่ต้องเป็นแบบนี้ฮะ นี่คือของแท้นะครับนี่ให้ดูไว้นะสีผิวเขาจะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะครับนี่คือของแท้นะเพื่อนๆดูไว้นะเห็นไหมความหนึบความนุ่มจะผิดกัน เห็นไหมฮะ เห็นไหม นะครับแบบนี้จะมีมิติมากกว่า ผิวเขาจะนุ่มจะเนียนนะครับและคราบกุจะแน่นกว่า นะครับดูแล้วมีความนวลตากว่านะครับเห็นไหมมีความแน่น คือเราต่อให้คนส่องพระไม่เป็นเนี่ย ถ้าได้เทียบกับสององค์เนี้ยนะครับ เนี่ยได้เทียบกับสององค์เนี้ยโทษทีนะแป๊บนึง อ่าได้เทียบกับสององค์เนี้ย เพื่อนๆก็จะรู้เองว่าองค์ไหนที่มีความละมุนตากว่ามีความหนึบมีความนุ่มกว่านะครับองค์ไหนที่กระด้างกว่าแสดงองค์นั้นก็ไม่แท้ไง ถูกปะ เห็นยัง ความพิเศษขององค์พระที่เรามีองค์ครูนะครับแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราอะนะครับได้หาพระที่ถึงยุคและนะครับไม่โดนนะครับพระเก๊หรือเลียนแบบหรือพระไม่ถึงยุคก็แล้วแต่นะครับโดยเราจะรู้โดยอัตโนมัติเองนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเนื้อแท้ผมบอกว่าต่อให้นะครับยุคของนะครับพระสมเด็จโตนะครับยุคไหนยุคนั้นนะครับคือจะเป็นพิมพ์ไหนก็ช่าง นะครับจะเป็นพิมพ์อะไรก็ช่างแต่เนื้อหาเขาจะเป็นยุคเดียวกันเลยนะครับเขาจะไม่ผิดเพี้ยนกันเลยนะครับเห็นไหมขนาดสององค์คนละพิมพ์นะนะครับแต่นะครับคนละโซนเนี่ยนะครับแต่เนื้อหาเนี่ยนะครับเขาจะเหมือนเหมือนกัน เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมลักษณะดูมีความคล้ายคลึงกัน เห็นไหมฮะ นี่คือเนื้อหา ที่แท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบอกว่าวันนี้ทีเด็ดทีเด็ดคืออะไรเช่ามาแล้วเก๊โอ้โห สุดๆอะบอกเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยผมถึงบอกว่าเทียบเนี่ยถ้าเรามีองค์องค์ครูที่เป็นแบบแท้กับไม่แท้เนี่ยเราจะเข้าใจเห็นปะนี่ครับซ้ายเนี่ยแท้ขวาเนี่ยไม่แท้เห็นไหม อ่าเวลาเช่าองค์ครูต้องดูดีๆนะบอกก่อนนะครับมูลค่าสูงไม่เป็นไรผมบอกก่อนแต่ขอให้แท้ แท้ยังดีกว่าถูกป่ะนะครับแต่ถ้าเก๊เลยคือ มีอะไรมูลค่าเป็นศูนย์เลยนะครับต้องบอกงั้นเลยนะนะครับแต่เนี้ยเห็นไหมพอเทียบด้านหลังก็ได้ อ่าเทียบด้านหลังนะนะครับนี่ ให้เทียบด้านหลังก่อนเป็นไงฮะด้านหลังก็จะเป็นคนละสีผิวเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเพื่อนๆบอกให้ส่องใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บพระตรงนี้ก่อนโอเคนี่จะให้ส่องนะเวลาดูเนื้อองค์พระนะ องค์แรกซ้ายมือแท้เนี่ยนะครับเขาจะมีสีผิวที่เป็นไงครับ มีความละมุนตามีความแน่นเห็นไหม นะครับมีความฉ่ำ นะครับเห็นไหมนะครับนี่คือด้านหลังนะครับอ่ามาขวามือนะครับองค์นี้เป็นไงครับ กระด้างไหม นะครับด้านป่ะ เห็นไหม อย่างด้านเลยนะครับ ค่อยๆสังเกตไปนะครับนี่เห็นไหมซ้ายมือ เขาจะมีความละมุนตากว่านะครับแล้วก็คราบนะครับแล้วก็รอยเนื้อนะครับรูพุนปลายเข็มเนี่ยจะเยอะกว่านะครับแต่ขวามือเนี่ยไม่ใช่เลยนะเพื่อนนะนะครับเห็นป่ะนี่ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ นี่ด้านหน้าเดี๋ยวนะโทษทีนะครับ นี่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ให้ส่องให้ส่องเปรียบเทียบเลยเห็นไหมแค่พลิกอย่างเงี้ยเราก็รู้ละนะครับแต่ต้องส่องนะครับ อ่าด้านหน้าเขาอย่างนี้นะฮะของแท้นี่ซ้ายมือเนาะนะครับ นี่อย่างนี้นะ นะครับค่อยๆเลื่อนนะเดี๋ยวผมค่อยๆเลื่อนไปขวามือเก๋นะเห็นปะความแตกต่างเป็นยังไงฮะ สีผิวความกระด้าง เป็นไงครับ เห็นไหมความนุ่ม ซ้ายมือนะครับขวามือกระด้างไหมความแห้งแห้งกระด้างป่ะนะครับไม่มีมิติด้วยเป็นไงฮะ ดูด้านเลยเลยเนาะ เห็นไหมนะครับด้านมากๆนะครับนี่ ดูดีๆนะครับดูดีๆนี่ครับซ้ายมือเป็นไงครับความนุ่มความฉ่ำจะผิดกันนะครับเห็นป่ะ นี่แหละ อันนี้คือเป็น อีกหนึ่งนะครับของเนื้อที่ไม่ถึงยุคแล้วก็ไม่แท้เลยนะครับแบบนี้ให้เพื่อน ดูดีๆนะครับผมบอกแล้วเวลาเช่าพระเนี่ยดูดีๆนะครับอย่างเงี้ยไม่ใช่อ่าอันนี้ให้ให้ดูไว้นะครับเป็นนะครับการศึกษานะครับให้เพื่อนได้ดูไว้นะครับเวลาเช่าหานะผมถึงบอกว่าเวลาเช่าหาไม่ว่าจะพิมพ์อะไรก็ช่างดูที่เนื้อก่อน นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะกรุวัดอินนะตอนนี้มีเยอะด้วยนะฮะเรื่องแบบนี้นะฮะอันนี้คือให้ดูเพื่อนดูดูนะครับทีนี้ ผมจะ อ่าต่อไปเนาะ องค์นี้นะครับเห็นไหม ขนาดชำรุดอย่างเงี้ยผมก็เช่านะ อะไรเพราะอะไรถึงเช่า นะครับเพราะผมรู้เลยว่าแบบนี้ต่อไปจะหายากสองคือต่อให้ชำรุดผมก็ต้องเช่านะ เพราะผมรู้ว่าอย่างเงี้ยแท้แบบง่ายๆเลยดูแบบง่ายๆเห็นไหมเนื้อหาจะดูง่ายมากๆถ้าเป็นพระแท้นะเพื่อนนะดูง่ายๆดูไม่คลุมเครือแน่นอนนะครับแบบนี้คือการที่เราจะได้เห็นว่าโอเคพระชำรุดนะนะครับชำรุดไม่เป็นไรแท้ไงดีกว่าเก๊อะนะครับเก๊นี่ต่อให้สมบูรณ์ยังไงก็คือคำว่าเก๊ก็คือเก๊อะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่พระชำรุดนะครับแต่เป็นพระแท้เนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าดูง่ายเนื้อหาเนี่ยถึงยุคต้องเป็นประมาณนี้ เห็นไหมนะครับมีความหนึบนุ่มมีความเหนอะนะครับพิมพ์โครงสร้างเขาจะชัดเจนนะครับแบบนี้เนาะนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นกุมารเห็นไหม นี่เห็นไหมจะมีความคราบเหนอะนะครับ ผิวแห้งนะครับมีความนุ่มอย่างเงี้ยคือถ้ามีหลายสภาพเนี่ย เราจะเข้าใจนะครับและอย่างคือดูแป๊บเดียวก็รู้เลยนะครับอย่างนี้นะฮะ นี่โอเคแต่ทีเนี้ยมาดูองค์นี้ องค์นี้นะครับก็เป็นอีกนะครับพิมพ์หนึ่งนะครับซึ่ง องค์นี้ก็ดูง่ายหน่อยเห็นไหมองค์นี้ก็คือมีมิติเห็นไหมอ่าเราจะเห็นภาพอย่างเงี้ยนะครับตลอดเลยเห็นไหมเนื้อผมเนี่ยจะไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ถ้าเป็นพระแท้นะนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนพิมพ์เนี่ยนะครับเราก็ดูไปว่าเราชอบพิมพ์อะไรผมเช่าองค์นี้มานานละนะครับกับองค์นี้นะครับเพิ่งเช่ามาองค์นี้ชำรุดผมก็ต้องเช่านะครับเพราะอะไรเราดูแล้วว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยนะครับต่อไปก็หายากแล้วอย่างคือพระแท้ตอนนี้นะครับหมุนเวียนน้อย หมุนเวียนน้อยนะครับบอกได้เลยว่าของแท้ๆเนี่ยหมุนเวียนน้อยตอนนี้ ก็เริ่มมีปะปลายเข้ามาเต็มอ่ะนะครับเพียงแต่ว่าผมก็บอกได้เฉพาะในเพจผมนะครับแต่ที่อื่นผมก็บอกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการศึกษาของแต่ละส่วนบุคคลมากกว่านะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมจะดูประมาณนี้แน่นอนนะฮะเห็นสององค์ไหม ซ้ายเนี่ยผมเช่ามานานละขวาเนี่ยเพิ่งเช่ามา เห็นไหมลักษณะโครงสร้างพิมพ์เป็นไงครับ เหมือนกัน เห็นบ้างเหมือนกันนะครับแต่ลักษณะของสีผิวเพราะอะไรหนึ่งอยู่ในเลี่ยมไม่ได้ถูกสัมผัสมาเนื้อพระเขาจะแห้งกว่านะครับแห้งกว่าแต่เนื้อยังไม่ค่อยจัดแต่ขวามือเนี่ยนะครับถูกสัมผัสมานะครับถูกอากาศด้วยเนื้อเขาจะจัดกว่านะครับแต่ก็เป็นพิมพ์เดียวกันเห็นไหม ดูไม่ยาก เห็นป่ะเขาเรียกว่าดูไม่ยากเพราะอะไรนะผมให้ดูองค์นี้ก่อน ที่ผมเคยเช่ามาตลอดนะนะครับนี่ เป็นไงครับ เนื้อองค์นี้นะครับไม่ได้ถูกสัมผัสเราก็จะเห็นในกรอบในเลี่ยมเนี่ยนะฮะ เห็นไหมเดิมๆเลยผิวเดิมๆนะครับ เห็นไหมโครงสร้างพระเดิมๆนะครับซุ้มนะครับรายละเอียดยัง อ่าเขาเรียกว่าละเอียดมากๆนะฮะ เห็นไหมเส้นสายจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยองค์นี้จะเรียบเห็นไหมของกรุวัดอินเนี่ยแท้ๆถึงยุคต้องเป็นประมาณนี้เลยนะนะครับอย่างนี้เลยนะครับมีมวลสารมีทูนปลายเข็มดูแลแห้งนะครับไม่กระด้างนะฮะแบบนี้นะครับแต่องค์นี้นะฮะที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์เดียวกัน นะครับอย่างนี้ นี่นะครับ นี่ดูด้านหน้าคราบก็คราบดำๆแห้งๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าส่วนด้านหลังนะครับเขาก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรร้อยเชือกอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์โบราณนะครับเป็นพิมพ์โบราณ อย่างนี้เนื้อหนึกนุ่มเห็นไหมเนื้ออย่างนี้เขาดูหนึกนุ่มง่ายมากๆนะครับแบบนี้ โอเคไหมอย่างนี้แหละนะครับคือเราต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าเวลาเราดูเนี่ย ต้องดูหลายๆอย่างนะครับอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยผมก็เช่าผมเช่าตลอดอะถ้าอย่างเงี้ยถ้าดูแล้วรู้สึกว่านะครับเป็นพระที่ถึงยุคเนี่ยนะครับชำรุดผมก็เช่านะฮะ ขอให้ถึงยุคอย่างเดียวนะครับอย่างเงี้ยนะฮะเพราะอะไรต่อไปหายากแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่มีหมุนเวียนแล้วไอ้ที่หมุนเวียนมาเนี่ยผมบอกเลยว่า ห้าสิบ ห้าสิบเลยนะครับถ้าไหนคลุมเครือเนี่ยนะครับบอกได้เลยนะครับสันนิษฐานเลยนะครับเก๊นะฮะบอกได้เลยนะครับถ้าแบบนี้นะครับดูง่าย อ่าอย่างเงี้ยผมถึงเก็บและสะสมไว้นะครับส่วนเรื่องแบบผมบอกว่าพิมพ์ไหนก็ช่างต้องขอให้เนื้อถึงยุคเนี่ยนะครับจะเป็นพิมพ์อะไรก็ได้พิมพ์มาตรฐานพิมพ์พระกุก็ได้ ขอให้เนื้อถึงยุคจะเหมือนกันหมด นะครับไม่เชื่อดูเพจที่ผมลงไว้พิมพ์ขุนแผนกับพิมพ์เจ็ดชั้นน่ะ เนื้อหาลักษณะจะมันเหมือนกันเลยเพราะอะไรเพราะว่าเป็นเนื้อหายุคเดียวกันวาระเดียวกันในการสร้างสูตรในการสร้างเนี่ยนะครับจะใกล้เคียงกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังบางขุนพรหมเกศไชโยกรุวัดอินทร์นะครับ จะมีเนื้อหาใกล้เคียงกันทั้งหมดแต่ถ้านอกจากนั้นนะครับมีความแตกต่างเนี่ยเราต้องดูรายละเอียดอย่างอื่นเข้าด้วยประกอบด้วยเข้าใจไหมนะครับอันนี้คือเอาไว้เพื่อได้ดูกันนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับทีเด็ดผมประมาณนี้แหละนะครับเช่ามาก็นะครับไม่ได้แบ่งต่อเลยเพราะว่าเก๊ก่อนนะฮะพี่เขาก็มาดูด้วยนะครับประมาณนี้นะฮะใครชอบกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ถ้านะครับอยากมีความรู้เยอะติดตามผมไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับถ้าองค์ไหนเก๊ผมเช่ามาเก๊ก็จะบอกว่าเก๊นะครับองค์ไหนถึงยุคก็จะมาอธิบายกันว่าถึงยุคแบบไหนลักษณะยังไงนะครับชำรุดก็เช่า นะครับต่อให้สมบูรณ์เนี่ยโคตรชอบเลยนะฮะโอเคเนาะนะครับประมาณนี้นะฮะผมก็จะมีคลิปสาระประมาณนี้แหละมาให้เพื่อนได้ดูกันใครชอบของกรุวัดอินเนี่ยนะครับติดตามผมได้ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะมีความรู้ให้เพื่อนได้กับทุกคนเลยนะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีนะครับ